สวัสดีค่ะ บทที่ ห้า การประเมินสารสนเทศทางวิชาการ บทเรียนนี้กล่าวถึงการประเมินสารสนเทศทางวิชาการ เพื่อให้รู้จักคัดเลือกและประเมินสารสนเทศทางวิชาการ ที่ได้รับการค้นว่ามีคุณค่า มีความถูกต้อง และมีความน่าเชื่อถือ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ตรงตามความต้องการ ซึ่งเนื้อหาในบทนี้จะประกอบด้วยสองส่วนคือส่วนที่หนึ่ง ความสำคัญของการประเมินสารสนเทศทางวิชาการ และส่วนที่สอง เกณฑ์การประเมินสารสนเทศทางวิชาการ
ความหมายของการประเมินสารสนเทศทางวิชาการ การประเมินสารสนเทศ หมายถึง การตรวจสอบความสำคัญและคุณค่าของสารสนเทศ ว่าตรงตามความต้องการ รวมทั้งการพิจารณาคุณลักษณะที่เหมาะสมของสารสนเทศ ได้แก่ ความถูกต้องของข้อมูล ความทันสมัยของเนื้อหา ความน่าเชื่อถือทางวิชาการ และความครบถ้วนสมบูรณ์ของเนื้อหาเพื่อให้ได้สารสนเทศที่มีคุณภาพ และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ในการประเมินสารสนเทศ จะต้องอาศัยทักษะการคิดแบบมีวิจารณญาณ ช่างสังเกต ช่างสงสัย ซักถามในสิ่งที่คลุมเครือ ใฝ่รู้ และจดจำข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบประกอบการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ผสมผสานสารสนเทศ เชื่อมโยงประเด็นได้อย่างมีเหตุมีผล มีความเป็นกลาง และปราศจากอคติ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่มีคุณค่า สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ตรงกับความต้องการของบุคคลค่ะ ความสำคัญของการประเมินสารสนเทศทางวิชาการ การประเมินสารสนเทศทางวิชาการ มีความสำคัญต่อบุคคลในด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ การตัดสินใจในชีวิตประจำวัน บุคคลจำเป็นต้องใช้สารสนเทศในการตัดสินใจ หรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น การซื้อสินค้า การดูแลสุขภาพ การลงทุน เป็นต้น แต่เนื่องจากสารสนเทศที่นำมาใช้นั้นมีปริมาณมาก มีความหลากหลาย และมาจากหลายแหล่ง ซึ่งสารสนเทศนั้นอาจเป็นสารสนเทศที่ถูกต้องหรือเป็นเท็จ จึงต้องประเมินสารสนเทศก่อน เพื่อให้ไม่ให้ตัดสินใจผิดพลาด หรือไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ตามความต้องการอย่างแท้จริง การศึกษาและงานด้านวิชาการ ผู้เรียนจำเป็นต้องประเมินสารสนเทศ เพื่อนำมาใช้พัฒนาความรู้ของตน รวมทั้งเรียบเรียงผลงานทางวิชาการ ตามที่ได้รับมอบหมายในชั้นเรียน หรือการทำผลงานตามข้อกำหนดของสถานศึกษา หรือหน่วยงานที่สังกัด เช่น รายงาน บทความ โครงงาน งานวิจัย ปริญญานิพนธ์ สารานิพนธ์ เป็นต้น การนำสารสนเทศที่สืบค้นได้มาเรียบเรียงผลงานวิชาการนั้น หากเป็นสารสนเทศที่มีคุณค่าและใช้อ้างอิงได้นั้น ย่อมทำให้ผลงานมีคุณภาพและน่าเชื่อถือ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม การได้รับสารสนเทศที่ถูกต้องและมีคุณค่า ทำให้บุคคลสามารถสร้างเสริมภูมิปัญญา เพิ่มพูนความรู้ ขยายโลกทัศน์ การเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และการทำงานหาเลี้ยงชีพ ตลอดจนพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีศักยภาพในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนและครอบครัว รวมทั้งสามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าแก่สังคมและเศรษฐกิจของประเทศชาติ ประเภทของสารสนเทศที่ไม่มีคุณภาพ สารสนเทศที่ไม่มีคุณภาพ แบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง สารสนเทศผิดพลาด หมายถึงข้อมูลข่าวสารที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และแพร่กระจายออกไปโดยผู้สร้างและผู้เผยแพร่ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจให้เกิด ส่งผลต่อผู้รับข้อมูลเข้าใจผิด หรือได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เช่น ข้อมูลที่ส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ โดยผู้ส่งไม่ได้พิจารณาข้อเท็จจริงเสียก่อน การเผยแพร่ข้อมูลวิจัยที่ผิด ทำให้ผู้อื่นนำไปจนเกิดความเสียหาย ผู้สื่อข่าวไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนรายงานข่าว ทำให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนั้น เผยแพร่สู่สาธารณชนเป็นต้น สอง สารสนเทศบิดเบือน หมายถึงสารสนเทศที่ไม่ถูกต้องและถูกเผยแพร่อย่างตั้งใจ โดยต้องการบิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่ง เช่น การแพร่ข่าวว่าพืชบางชนิดใช้รักษาโรคมะเร็งได้ ซึ่งส่งผลให้พืชนั้นเป็นที่ต้องการและมีราคาสูง และหากรับประทานมากจนเกินไป อาจมีผลข้างเคียงต่อสุขภาพด้วย และงานวิจัยที่รายงานผลการวิจัยเพื่อประโยชน์ทางการค้าของสินค้าบริษัทใดบริษัทหนึ่งเป็นต้น สารสนเทศบิดเบือนนี้รวมถึงสารสนเทศชวนเชื่อในทางที่ผิดที่สร้างขึ้นเพื่อสนับสนุนแนวคิดใดแนวคิดหนึ่งให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการมีอิทธิพลเหนืออารมณ์ ทัศนคติ ความเห็นและการกระทำของกลุ่มเป้าหมายทางด้านอุดมคติทางการเมือง ความเชื่อหรือธุรกิจโดยการสื่อสารผ่านช่องทางการสื่อสาร เช่น การเผยแพร่ข่าวสารที่เกี่ยวกับโทษของน้ำมันหมูในนิตยสารสุขภาพ สอดแทรกในรายการโทรทัศน์ และสื่อมวลชนต่างๆ จนทำให้ผู้บริโภคที่เคยใช้น้ำมันหมู เปลี่ยนไปใช้น้ำมันพืชแทน เป็นต้น สาม สารสนเทศแห่งความเกลียดชัง หรือปทุสวาจา หมายถึง ข้อความ คำพูด หรือการแสดงออกทางความหมายต่างๆ เกี่ยวกับอคติหรืออัตลักษณ์ของคนส่วนใหญ่ เช่น เชื้อชาติ เพศ ชาติกำเนิด ความพิการ สีผิว รสนิยมทางเพศ อาชีพ ศาสนา อุดมการณ์ทางการเมือง เป็นต้น โดยมุ่งหวังให้เกิดความขัดแย้งหรือยุยงส่งเสริมให้เกิดความเกลียดชังในกลุ่มคน ทำให้เกิดการเหยียดหยามศักดิ์ศรี ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงได้